วู้
เฮ้ย
ป้าก็ดูดเขาเถอะวะ
แรงงานมันแล้วมันตัวอยู่เลยเอาเงินเอาเงินเลย
ขึ้นเด้อปูเอ้ยเด้อ
พวกเราสายกลับบอก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้อ เฮ้อ โอ้บ่ติ่งเลยวะ ไม่ติ่งเลยนะคะ ไปเสี่ยโบ๊ทจัดการมานี่ เดี๋ยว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 เด้อ
ยอดยอดยอดมาจำ ไอ้บอลไอ้บอลจะเป็นผู้เดืองนะถอยถอยเอ้า
ไป เออเนอ ขึ้นไปแล้ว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 โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ เย้ โอ้ เสี่ยโบ๊ทดึงค่าเดียวได้เลยเหรอ ป้าดินอันนี้แม่สุดจัดค่ะพี่น้องโอ้
ไปไปแรงงานต่อเงินเอาค้ำเมื่อบ้าน
เป็นไงเมื่อนี้ผจญภัยบ่
จนไพ่ครับ
สุดจัด
โอ้ยฝนกับตก
สุดจัดประหลัดบอก
ขาดไม่หมองนอนนะครับมือแรกเกียกกินแล้วมันก็เกลือ
พันเอาไว้ การนั้นก็พอจะไปใส่
ไปแห้งไงวะ ไม่ไปแห้งไป
แง่มันบอกมันแง่มัน น้ำ
มันได้มางัดอยู่นี่เนาะ
ว้ามือนึงเอา
นะคะทีมงานจอดหากัน
ไปยังไม่ได้มาทุกคนทั้งงานเนี่ย ไปไปไป
ไว้ มีบ่องจอดบ่มีบ่องขึ้นมาล่ะคือมีแต่ขี้ตมแท้ เบ้ย ดิน <laughs> สุดจัดสุดจัด ไปหัวหน้าไปไปถอยถอย ถอยให้หมูออกก่อน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งวันค่ะวันนี้ บ่เป็นหยังค่ะ สู้อย่างเดียวค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ จะสี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้วนะคะ ใกล้เลิกงานละ อาจจะเลทนิดนึง เนื่องจากวันนี้ไม่เป็นการเป็นงานสักเท่าไหร่ <laughs>
ขี้
ฮะอีหยังเกาะ
เล่นขี้จม
เล่นขี้นะคะ หมูเสาเพิ่นมายางรอลากฮอนรถมาพุ่นแล้ว ผู้กองล้างรถมานะคะทุกคน เพิ่นดีใจหลายว่าสิมา เรียนงานทางไก่ล้างรถมาอย่างรอ มาหอดยางฝนตกได้เล่นขี้ตมค่ะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่บอนะคะ ตรงนั้นเป็นงานชั่วโมงนะคะ ฝั่งนู้น งามขึ้นได้ค่ะมันที่นี่ อ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขออนุญาตไปซื้อกับข้าวให้ทีมงานก่อนนะคะ หาแนวกินและหาทีมงานก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ